กฏแห่งกรรม เรื่อง ข้อคิดและความสุขสำหรับผู้สูงอายุ ข้อคิดดีๆที่ควรถือปฏิบัติสำหรับผู้สูงอายุ สำหรับผู้สูงอายุแล้วถ้าเป็นไปได้ อย่าได้อยู่อาศัยกับลูกๆและอย่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวในชีวิตของพวกเขาเหล่านั้น ต่อไปคืออย่าเข้าไปแทรกแซงการศึกษาเล่าเรียนของหลานๆมากจนเกินไปนัก อันความรักหรือว่าอย่างน้อยก็ต้องอดทนกับลูกเขยและลูกสะใภ้มันเป็นการเลือกของลูกของเราเอง ต่อไปคืออย่าเข้าไปข้องเกี่ยวหรือให้ความคิดเห็นเกี่ยวกับการแต่งงานของพวกเขาถ้าเขาไม่ได้ขอคำปรึกษาหรือคำแนะนำใดๆจากเรา ประการต่อไปคืออย่าทำตัวเองให้เป็นคนแก่ที่ชอบจู้จี้ขี้บ่นในครอบครัวนัก อย่าทำตัวเป็นคนแก่ที่รู้สึกสงสารตัวเองมากจนเกินไปอย่ายึดติดกับเวลาหรือว่าอดีตของตัวเรามากมายนักเพราะมันได้ผ่านไปนานแล้ว เราต้องมีแผนสำหรับอนาคตไว้กับตัวตนเองบ้าง จงอย่าพูดถึงเรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วยบ่อยจนเกินไป จงมั่นใจได้เลยว่าไม่มีใครในครอบครัวของเรานั้น อยากที่จะรู้เรื่องราวอาการป่วยของเราอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าตัวเราจะมีรายได้เท่าไหร่ ก็ให้เก็บเงินส่วนหนึ่งสำรองทุกเดือนไว้เพื่อไว้ใช้จ่ายเมื่อจำเป็นในวัยชรา จงอย่าผัดวันประกันพรุ่ง เวลาที่เหลืออยู่นั้น มันไม่มีมากมายอีกแล้ว จงกระทำแผนเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายไว้ให้ดี หรือเก็บเงินสำหรับค่าใช้จ่ายทางการแพทย์ไว้บ้าง การเก็บเงินสำหรับในงานศพหรือมีแผนสำหรับจุดประสงค์นั้นๆอีกด้วย อย่าทิ้งปัญหาไว้ให้ลูกๆของคุณได้ดำเนินการเกี่ยวกับตัวคุณในบั้นปลายชีวิต อย่าหมกมุ่นกับข่าวสารหรือว่าการบ้านการเมืองมากมายนักเพราะอย่างไรคุณก็แก้ไขอะไรไม่ได้อยู่ดี การดูทีวีเพื่อความสนุกสนาน ไม่ใช่ดูเพื่อความเครียด จงละลดเลิกในเรื่องของเมื่อดูแล้วทำให้เครียด ถ้ามีสัตว์เลี้ยงถ้าชอบในการเลี้ยงสัตว์ ก็ให้มีสัตว์เลี้ยงเพื่อให้ตัวเรานั้นมีอะไรทำยามว่างๆก็ดีนะ เมื่อตื่นนอนขึ้นมาจงค่อยๆลุกขึ้นแล้วก็เดินออกไปเพื่อทำอะไรที่อยากจะทำง่ายๆแล้วก็ไม่หนักจนเกินไปเช่นทำครัวเล็กๆน้อยๆ หรือทำสวนเล็กๆน้อยๆ เย็บผ้าซักผ้า ทำอะไรก็แล้วแต่ที่เราคิดว่าร่างกายของเรายังทำได้ แต่ห้ามยืนอยู่นิ่งๆรอการจากไปของสังขารนะ จงเป็นคนแก่ที่มีความสะอาดสะอ้านและไม่มีกลิ่นตัวมากไป และจงมีความสุขกับการที่ได้เป็นคนแก่ เพราะเพื่อนๆหลายๆคนได้จากไปแล้วในระหว่างทางที่เดินมาแก่นี้มากมาย จงมีบ้านที่ทุกคนอยากมาเยี่ยมไม่ใช่หลีกเลี่ยง นั่นขึ้นอยู่กับว่าตัวของเราเองนะ จงใช้อายุเป็นสะพานไปสู่อนาคต และไม่ใช่บันไดไปสู่อดีต สำหรับสะพานสู่อนาคต ตัวเราจะมีเพื่อนเสมอแน่นอน จงจำไว้ว่าการทิ้งความทรงจำดีๆไว้ดีกว่าการทิ้งความเสียอกเสียใจ ความสนุกสนาน เมื่อมีโอกาสสนุกให้เต็มที่ยิ้มและทำให้คนอื่นยิ้มอีกด้วย รอยยิ้มจะทำให้วันของใครๆก็ดีขึ้นได้เสมอ และสุดท้ายช่วยกันแชร์ข้อความนี้เป็นข้อคิดให้กับเพื่อนๆและญาติผู้สูงอายุทุกคนของคุณได้บุญจากการแชร์ด้วยนะ อันความสุขของผู้สูงอายุนั้นความหมายของความสุขก็คือในทางพระพุทธศาสนา ความสุขก็คือการมีทุกข์น้อย ทั้งนี้ความทุกข์ในพระพุทธศาสนาจะมุ่งเน้นในเรื่องความทุกข์ทางใจ เพราะความทุกข์ทางกายเป็นเรื่องของธรรมชาติ โดยความทุกข์ทางใจ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ในหลักปฏิจจสมุปบาทว่าความทุกข์ทางใจมีกระบวนการทางจิตเป็นสาเหตุ ทั้งนี้ตัณหาหรือว่าความทะยานอยาก ที่ผลักดันให้คนเรานั้นเกิดเป็นความทุกข์ มีการแบ่งความทุกข์ไว้3ระดับนั่นก็คือ ระดับที่1กามสุข คือความสุขที่เกิดจากความใคร่ความอยากและความปรารถนา ทั้งหลายอันเนื่องมาจากวัตถุกาม หรือความสุขจากภายนอกเช่นรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสที่น่าใคร่น่าพอใจ อย่างเช่นความสุขจากการได้ใช้ทรัพย์สมบัติเที่ยวการเสพเครื่องอำนวยความสะดวกต่างๆหรือความสุขเนื่องมาจากความต้องการภายในกิเลสกามเช่นความพอใจว่าตนเองมีฐานะมีชื่อเสียงมีตำแหน่งที่ยิ่งใหญ่เป็นต้น ความสุขในระดับที่สองคือ ฌานสุข คือความสุขสงบเป็นความสุขที่ปราศจากกิเลสชั่วคราวเมื่ออยู่ในสมาธิและมีผลต่อไป อีกระยะหนึ่งหลังจากออกจากสมาธิเมื่อกลับสู่สถานการณ์ปัจจุบัน ก็จะมีความโลภโกรธหลงความทะยานอยากในจิตใจเหมือนเดิม แล้วความทุกข์ทางใจก็จะกลับมาอีก เนื่องจากยังไม่รู้เท่าทันความคิดปรุงแต่งของตัวตนเอง หรือยังมีความเป็นตัวตนของตนอยู่ ความสุขในระดับที่3คือญาณสุข คือความสุขจากการปล่อยวาง เป็นการรู้เท่าทันความทะยานอยากและความคิดปรุงแต่งด้วยกิเลสของตัวตนเอง ทำให้สามารถควบคุมความคิดปรุงแต่ง และปล่อยวางได้ในที่สุด ในทางพระพุทธศาสนาจัดว่าเป็นความสุขที่ยิ่งกว่า และยั่งยืนกว่าความสุขทางโลก สามารถมองทุกอย่างตามความเป็นจริง เป็นความสุขที่เกิดขึ้นได้ตลอดเวลาในชีวิตประจำวัน ถ้าหากว่าบุคคลนั้นสามารถเจริญสติที่จะรู้ตัวและรู้เท่าทันตัณหาและสังขารของตนเองได้ ความสุขสนุกสนานในผู้สูงอายุ อารมณ์ถือว่าเป็นพลังชีวิตชนิดหนึ่ง เป็นสีสันของชีวิต และยังมีพลังมหาศาลในการดำรงชีวิต ผู้สูงอายุที่มีอารมณ์ดี จะเป็นผู้ที่มีชีวิตชีวาเสมอ มักจะมีเพื่อนๆไม่เหงาห่างไกลจากภาวะซึมเศร้า การจะเป็นผู้ที่มีอารมณ์ร่าเริง ยินดีมีความพึงพอใจในชีวิต ต้องมีการพัฒนาอารมณ์ให้เกิดความสุขสนุกสนาน ซึ่งนันทนาการก็เป็นวิธีหนึ่งที่ทำให้กิจกรรมทำไปเพื่อให้เกิดความสนุกสนานเพลิดเพลินผ่อนคลายความตึงเครียด และเกิดความสุขทางใจ กิจกรรมนี้ต้องไม่เป็นอาชีพ มีคุณประโยชน์ต่อตนเองและส่วนรวม ทั้งยังไม่ขัดต่อขนบธรรมเนียมประเพณี และกฎหมายบ้านเมืองอีกด้วย ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ